สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือนะครับ กับเกม Hyper Evolotion นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับการวิวัฒนาการของสัตว์นะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ว่าเราจะวิวัฒนาการจากปลากลายเป็นอะไรนะครับ พร้อมแล้ว ลุยกันเลย เปิดมานะครับ เราก็เป็นปลานะฮะ โดยมีเป้าหมายการวิวัฒนาการจากปลากลายเดี๋ยวนะ กลายเป็นเต่าเหรอ <laughs> ปลากลายเป็นเต่านะ โอเค กลับจากปลากลายเป็นเต่านะ โดยเป้าหมายของเรานะครับ คือการวิวัฒนาการจากปลากลายเป็นเต่านะฮะ เรามาดูกันนะครับว่าปลาจะกลายเป็นเต่าได้ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ เราน่าจะต้องกินปลาให้ได้อย่างน้อยสิบ สิบตัวหนึ่งจะได้หนึ่งหรือเปล่า เอามาลองดูสิ อ่าตัวหนึ่งได้หนึ่งนะครับ แสดงว่าเราต้องกินปลาอย่างน้อยสิบตัวนะฮะ กินปลาให้ได้สิบตัว หกแล้ว เจ็ดไป แปด เก้า เมื่อกินได้ครบสิบตัวเราคงจะ เมื่อกินครบสิบตัวนะครับ เราจะได้ วิวัฒนาการขั้นแรกนะครับ พร้อมแล้วเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างแม่กลายเป็นปลาตัวสีเหลืองน่ารักเชียวนะครับ และถ้าจะพัฒนาไปขั้นต่อไปเราต้องกินให้ได้มากขึ้นนะครับห้าสิบตัวโอ้ยเดี๋ยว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 มีปลาสีลุงนะฮะปลาปลาดาวปลาดาวกินได้ด้วยนะโอเค ปลาสีลุงสีลุงนี่ไงเรียบร้อย ปลาเยอะขึ้นมากเลยทีเดียวนะฮะโอเคเออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแวบๆอะไรแวบๆอะไรแวบๆโอ้ยเดี๋ยวหน้ากาก เอา อะไรเนี่ย <laughs> ผ่านไปได้อย่างง่ายดายโอ้ผ่านเร็วมากโอเค เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างกลายเป็นปลานีโม่นะฮะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเหมือนอะไรนะ เข็มทิศหรือเปล่าเก็บไม่รู้ว่ามีขวดด้วยไหนลองกินขวดที่ขวดกินได้ไหมโอ้ขวดกินได้นะ และปลาตัวสีดำปลาตัวสีดำปลาเดี๋ยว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 วนกลับมาปลาตัวสีนี่ไงที่เราเจอเมื่อกี้อะไรนะ เข็มทิศนี่ไงได้เข็มทิศมาที่เป็นที่เรียบร้อยโอเค ไปเก็บเข้าไปครับตอนนี้เราต้องการเจ็ดสิบห้านะเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้าและแล้วก็ เลเวลสามผ่านไปครับ และแล้วตอนนี้เราก็ผ่านเลเวลสามไปที่เรียบร้อยนะครับพร้อมแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนร่างครับจากปลานีโม่กลายเป็นปลาคราฟแล้วฮะตอนนี้โอเค ต้องการหนึ่งร้อยสิบห้าตัวนะครับโอ้ยมีปลาตัวใหญ่ด้วยนะ ปลาตัวใหญ่ทำอะไรได้ปลาตัวใหญ่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับว่ายผ่านไปอย่างเดียวนะฮะอย่าไปยุ่งกับปลาตัวใหญ่เลยนะฮะอย่าลืมปลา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 สีดำปลาสีดำปลาสีดำโอเคไป ปลาดาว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  ปลาดาว เข็มทิศ อือหือปลาเยอะต้องรู้สึกว่าเรา ไม่ค่อยปลอดภัยกับเจ้าปลาตัวใหญ่นะฮะ อย่าเข้าไปใกล้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับปลาสีลุงสีลุงสีลุงเรียบร้อย เลเวลสี่ผ่านไปนะครับ พร้อมแล้วเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างกลายเป็นปลาดอรี่นะฮะอ๋อจากนีโม่กลายเป็นดอรี่ได้ด้วยนะ โอเค ไป ตอนนี้เราต้องการ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ มีอะไรแปลกๆ อะไรแปลกๆ มีปู มีมงกุฎ ปู มีมงกุฎด้วย เอ้า ไป ก็ยังคงเป็นปลาอยู่นะ ปักเป้า ปักเป้า อือหือ เมื่อเราตัวใหญ่ขึ้นดูเหมือนว่าเราจะจัดการกับพวกปลาพวกนี้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ เป็นการเปลี่ยนร่างจากปลาตัวเล็กๆ ตอนนี้เราตัวใหญ่ขึ้นแล้วปูเสฉวน ปูเสฉวน ปูเสฉวนมาอยู่อะไรในน้ำ แต่ก็กินอย่าให้เหลือปูมงกุฎปู โอ้โห ผ่านไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ เลเวลห้านะครับ พร้อมแล้วเปลี่ยนร่างกันเลย นี่ครับ กลายเป็นปลาตัวสีเขียวอย่างนี้นะฮะ อ่า ปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้ช่วยบอกเราใต้คอมเมนต์ด้วยนะฮะ โอ้โห หลากหลายเหลือเกินนะ ไป ตอนนี้เราต้องการถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ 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 ก็มีปลาให้เราเลือกกินได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เราก็ดูตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ไม่ยากครับ เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห เลเวลหกผ่านไปครับ เปลี่ยนร่าง นี่ไงกลายเป็นปลาสีชมพู นี่น่าจะเป็นการเปลี่ยนร่างครั้งสุดท้ายก่อนจะวิวัฒนาการไปขั้นต่อไป หลังจากนี้เราคงจะได้รู้กันว่า จากปลาจะกลายเป็นเต่าได้ยังไงนะฮะ โอเค ไป เก็บปลาถึง สองร้อย ตัวนะครับ เข็มทิศ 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 วนอยู่เนี่ย ไม่ได้สักทีเอาได้แล้ว ไป เข็มทิศ เข็มทิศเนี่ย ปักเป้า เอาปักเป้าหรือเข็มทิศ โอ้โห เยอะเหลือเกิน เอาไม่ได้สักอันหนึ่งเลย <laughs> ไปไม่เป็นไร วนยากอยู่เนี่ย วนยากอยู่นะฮะ แต่การตีโค้งของปลานะฮะ ที่แคบๆนี่ค่อนข้างยากเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรครับ มีให้เราเลือกเยอะครับ หลบปลาตัวใหญ่หน่อยครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ทิ้งขวดไม่ดีนะครับ อย่าทิ้งขวดและอุปกรณ์อะไรลงไปในทะเลเป็นขยะนะฮะ ปลาในนี้กินได้นะฮะ แต่ปลาตัวจริงกินไม่ได้นะ เออ ช่วยกันรักษาโลกกันนิดนึงครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วเผื่อแป๊บเดียว และเราก็ครบเป็นที่เรียบร้อยครับ มาดูกันครับว่าการวิวัฒนาการครั้งต่อไปจะกลายเป็นเต่ายังไง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอ้โห มีคัตซีนด้วย ยังไงฮะ เจอกระดองเต่าว่ายเข้าไปแล้ว <laughs> โอ้ ปลาว่ายเข้าไปในกระดองเต่าเลยกลายเป็นเต่านะ เอา เอาปลาทำไปได้นะครับ โอเค เป้าหมายต่อไปของเราคือ จากเต่ากลายเป็น จิ้งจกเหรอนะ จิ้งจกหรือสัตว์เลื้อยคลาน จากเต่ากลายเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะเอามาลองดูกันตอนนี้เราต้องการห้าสิบปลาห้าสิบตัวนะครับไป โอ้ดูเต่าว่าค่อยๆว่ายช้าๆนะ ช้าๆไม่ต้องรีบนะฮะเราเป็นเต่า ไม่ต้องรีบเออว่ายเข้าไป ว่ายเข้าไป เต่า เต่าเต่าเต่าแป๊บเดียวสี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะใครว่าเต่าไม่เต่านะนะห้าสิบ และก็ได้โอกาสเปลี่ยนร่างครั้งแรกครับเปลี่ยนร่าง จะเต่าสีเขียวกลายเป็นเต่ากระดองสวยมากขึ้นโอเคไป พันอะไรเนี่ยเต่าถ้าใครรู้รบกวนช่วยบอกเราทีนะฮะใต้คอมเมนต์นะโอ้โหแปลกจริงๆโอเคไป เราก็ยังว่ายแบบเต่าๆอยู่นะเอากินปูนี่ไง ตูมงกุฎนะฮะไป ต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปลากระเป้าเราก็ไม่ละเว้น หกสิบหกแล้วครับเผลอแป๊บเดียวนะฮะใครว่าเราเป็นเต่า เราเป็นเต่าที่มีความสามารถในการล่าเหยื่อนะนี่ไงเก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อย ค่อยๆว่ายไปจังหวะของเต่านี่จังหวะดีนะฮะตอนเขาตอนที่เขาว่ายเข้าไปตรงๆนะฮะจะสามารถกินปลาได้เยอะทีเดียวนะฮะ ผมว่ากินได้เยอะกว่าปลานะฮะเอามาเปลี่ยนร่าง นี่ไง กลายเป็นเต่าทะเลสักทีนะอ่าอยู่ในทะเลต้องเป็นเต่าทะเลสิ เรียบร้อยจัดไป นี่ไง โอ้โหแต่ตอนที่เวลาตีโค้งนี่ออกแนวออกแนวรถดริฟต์นะฮะ หางปัดเชียวเอ๊บเอ๊บนี่อ่ะเรียบร้อยวายต้องการหนึ่งร้อยสามสิบห้าเพื่อเปลี่ยนร่างขั้นต่อไปนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะเริ่มตัวใหญ่ใกล้เคียงกับปลาตัวใหญ่แล้วนะฮะ โอเค หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบปักเป้าโอ้โหยังไม่ทันกินปักเป้าเลยนะฮะผ่านแล้วครับเปลี่ยนร่างเลเวลสิบ นี่ไงกลายเป็นเต่าสีเขียวนะฮะ กระดองแปลกไปนิดนึงนะฮะโอ้โห ต้องการหนึ่งร้อยห้าสิบครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ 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 หนึ่งร้อยห้าสิบโอ้กว่าจะได้นะวนไปวนมาตรงนี้นะ เออไปหน้ากาก กันดำน้ำปลาดาวปลาสีลุง ปลาสีลุง สีลุงอีกตัว ต้องกะจังหวะดีๆนะสำหรับเต่านะ ยิ่งถ้าพุ่งเข้าไปในกลุ่มของกลุ่มปลานี่เราจะได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ อะไรที่อะไรที่ และที่สำคัญห้ามเปลี่ยนใจตอนกำลังว่ายนะเพราะจะลงที่ทันทีนะพร้อมแล้วเลเวลสิบเอ็ดเปลี่ยนร่าง นี่ไงกลายเป็นเต่ากระดองแปลกๆนะกระดองเหมือนลูกศรเลยนะ เออเอาเดี๋ยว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  เออ นี่ฮะแต่ข้อดีของเขายังอยู่นะปลาเยอะขึ้นนะเที่ยวนี้ นี่เราต้องว่ายไป ที่มีปลาเป็นฝูงว่ายไปปลาเป็นฝูง ปลาเป็นฝูงปลาเป็นฝูงนี่ไงปลาดาวปลาดาวปลาดาวนี่ไงตีปุ๊บไปปลาดาวปลาดาวอีกตัวนึง ปลาดาวอีกตัวนึงนี่ไง ปลาฝูงใหญ่เลยครับ สองร้อยห้าสิบตอนนี้หกร้อยเจ็ดสิบแล้วครับหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหไม่ธรรมดาใครว่าเราเป็นเต่า ไม่ไง และแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โหเลเวลสิบสอง เปลี่ยนร่าง กลายเป็นเต่ากระดองสี่เหลี่ยมนะโอ้โหสาม กลายเป็นเต่ากระดองสี่เหลี่ยมนะอะ จากหัวลูกศรกลายเป็นสี่เหลี่ยม โอ้ดูเหมือนปลาจะเยอะขึ้นนะเออก็ทำให้เราสามารถ กินปลาได้ง่ายขึ้นด้วยนะ สามร้อยกว่าละ สามร้อยนะสามร้อยนะจะถึงหรือยัง โอ้ ทำไมอย่างนี้เนี่ย โอ้โดนปลาตัวใหญ่กินหรือเปล่าโอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้จริงๆนะอย่างที่เราคิดไว้นะปลาตัวใหญ่นะครับ เมื่อกี้โดนกินไปนะฮะต้องมาเริ่มใหม่นะโอเคไม่เป็นไร โอ้ใกล้ไม่ได้นะอันตรายทีเดียวนะ ดูทรงแล้วเขาไม่น่ากินเราได้นะแต่เราก็โดนกินอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอเราต้องหลีกให้ไกลก่อนนะ หลบยากด้วยนะครับสำหรับเต่านะฮะ ตอนนี้เราพุ่งเข้าไปตรงๆอย่างเดียวนะ ตรงๆอย่างเดียวเลยนะไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ดูดีมากครับ จะสามร้อยแล้วไป เรียบร้อยครับเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เลเวลสิบสาม ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมที่จะวิวัฒนาการเป็น สัตว์เลื้อยคลานกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เข้า cutscene อีกแล้วเต่า ขึ้นมาบนบกครับแล้วยังไงฮะหดกระดองเข้าไปแล้วก็ <laughs> โอ้ยหดเข้าไปในกระดองออกมากลายเป็นจิ้งจกนะโอเค และตอนนี้คือ โอ้เดี๋ยวนะจากจิ้งสัตว์เลื้อยคลานนี่เราจะกลายเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่าครับ เอ้ยจากสัตว์เลื้อยคลานกลายเป็นไดโนเสาร์นะโอเคไป ต้องกินแมลงถึงยี่สิบตัวนะฮะ แมลงยี่สิบตัว ยี่สิบโอ้ติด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 เดี๋ยวยังไงออกออก โอ้ยต้องระวังนะเราตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ยี่สิบตัว ยี่สิบตัวไม่เหมือนในน้ำนะเออในน้ำมันไม่มีอะไรขวางเราไงเราแค่หลบพวกปลาตัวใหญ่ก็พอแต่ตอนนี้มีหินมีต้นไม้นะ กินไปแล้วแปดครับ ไป สิบเอ็ดละสิบสองสิบสามเอายังไงเอาถึงยี่สิบ สิบสิบหลบหินด้วยเอ้ย แม่ นี่ไงสามเลยสี่เลยเรียบร้อยสิบแปดอีกสองตัวครับ แล้ว <laughs> แล้วเดินผ่านหมดเลยโอ้ยตายแล้ว นี่ไงสิบเก้ายี่สิบโอ้โห เปลี่ยนร่างครั้งที่หนึ่งครับ นี่ไงกลายเป็นตัวสีแดงนะฮะ สีออกคล้ายๆตัวซาลามันเดอร์เลยนะแต่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับรบกวนผู้รู้ช่วยบอกที่ใต้คอมเมนต์นะอยากรู้เหมือนกันเต่าทอง เออ ไปไปสิบห้าแล้วเราต้องการสี่สิบดูแมลงตัวเล็กลงเพราะเราตัวใหญ่ขึ้นนะ เดินเร็วมากครับเดินเร็วกว่าตัวแรกเยอะเลยนะ แต่ว่าแต่มีเอ้ยมีไข่ไข่ กินได้เปล่ากินได้ด้วยนะโอ้มีไข่นะเห็ดเห็ดว่าไง เห็ดก็กินได้เอาแอปเปิ้ล อือหือกินได้หมดเลยนะ ยกเว้นหินกินไม่ได้นะฮะเผลอแป๊บเดียวเราสามสิบสามแล้วนะ สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสามสิบสี่สิบอยู่ไหนล่ะเอ้ยหลบหมดเลยนี่ไงนี่ไงเราสี่โอ้โห พอจะครบจะครบ อ๋อเดี๋ยวมีพิซซ่าด้วยโอ้โหสัตว์ไร้คานจะกินพิซซ่าได้เหรอ เออน่าสนใจนะเดี๋ยวเราลองดูว่ามีพิซซ่าไหมเอาพร้อมแล้วเปลี่ยนร่างกันเลย นี่ไงกลายเป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวสีเขียวนะฮะ ออกแนวเป็นกิ้งก่าแล้วนะฮะ กิ้งก่านะ ก็ยังผ่านหินไม่ได้เหมือนเดิมนะนี่ไงเจอละพิซซ่ากินได้ไหมเอาเห็ดก่อนเห็ดเห็ดเห็ด ผลไม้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  ผลไม้โอเค พิซซ่ากินได้ไหม นี่ไงกินพิซซ่าได้ด้วยโอ้โห พิซซ่าก็กินได้นะเอามีดอกไม้ดอกไม้กินได้หรือเปล่า ดอกไม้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 ก็กินได้นะครับ โอเค สี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดนี่ไงโอ้เห็ดสี่ลูกเห็ดสี่ลูกเห็ดสี่ลูก เลเวลสิบหกผ่านไปครับเปลี่ยนร่าง นี่ไงกลายเป็นกิ้งก่าที่แข็งแรงกว่าเดิมนะครับต้องการถึงแปดสิบห้านะฮะตอนนี้ ใคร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 อืม เห็ด พิซซ่า แอปเปิ้ล ไม่มีกล้วยไม่มีส้มนะมีแต่แอปเปิ้ล อ้าวไปสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ นี่ไงเจอเห็ดอีกแล้วเห็ดเห็ดเห็ด ผลไม้ผลไม้ผลไม้ โอเค วนกลับมาวนกลับมาวนกลับมา ค่อนข้างจะปลอดภัยนะไม่มียังไม่เจอสัตว์ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นตัวเหมือนเหมือนตอนเป็นปลานะเป็นปลาเราจะเจอ ปลาใหญ่ใช่ไหม ตอนนี้เราเป็นกิ้งก่านะเรายังไม่เจอตัวอื่นเลยนะฮะที่จะ จัดการเราได้นะโอเค ดอกไม้ใกล้แล้วครับ ผ่านไปครับ เปลี่ยนร่าง นี่ไง โอ้โห กลายเป็นกิ้งก่า สมบูรณ์แบบครับ ตัวสีแดงนะครับ หน้าเกรงขามกันเลยทีเดียว เฮ้ย มีหนอนด้วย มีหนอน หนอน นี่ไง หนอนก็กินได้นะ เออ ดอกไม้ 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 เห็ด เห็ด โอเค ต้องการหนึ่งร้อยนะฮะ เก็บไป เก็บไป แอปเปิล แล้วก็เห็ดสีรุ้ง เห็ดสีรุ้ง เห็ดสีรุ้ง นี่ไง วนไปเมื่อกี้เห็นแวบๆ มีดอกไม้ ดอกไม้ ซึ่งถ้าเรากินพวกนี้เราจะได้จำนวนเยอะ พอเยอะกว่านะฮะ ได้ได้สอง พิซซ่าได้สามเลยนะครับ อือหือ ดอกไม้แล้วดอกไม้ได้เท่าไหร่ ดอกไม้ ดอกไม้บวกสองนะฮะ โอเค แอปเปิลล่ะครับ แอปเปิลว่าไง แอปเปิลบวกสอง นี่ไง พิซซ่าดีกว่าบวกสามเลยนะฮะ ของแปลกๆนะฮะ กิ้งก่า จะได้กินพิซซ่าไหม เดี๋ยวสิบแปดผ่านครับ เปลี่ยนร่าง นี่ไง โอ้โห กลายเป็นกิ้งก่าตัวสีม่วงใหญ่ยักษ์เลยทีเดียวนะครับ ต้องการถึงหนึ่งร้อยสามสิบ โอเคไป หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ แต่แมลงก็มีเยอะมากอยู่นะครับ แมลงเยอะนี่ทำให้เรากินได้ง่ายขึ้นด้วยนะ เพราะว่าหันไปทางไหนก็เจอแต่แมลงนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ เผลอแป๊บเดียวเราไปถึงหกสิบแล้วนะฮะ นี่ไง โอ้ หอยทากให้ตั้งสามนะฮะ หอยทากให้เยอะเหมือนพิซซ่าเลยนะ โอเค ไปกัน พิซซ่า อึบ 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 เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ จุดสำคัญวันนี้ฮะ เราจะรู้ว่าจากกิ้งก่าจะกลายเป็นไดโนเสาร์ได้ยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย cutscene ครับ ยังไงฮะ เจ้ากิ้งก่าตัวน้อย วิ่งเข้าไปในถ้ำครับ แล้วก็มีแสงประหลาดออกมากลายเป็นไดโนเสาร์ เอาง่ายๆอย่างนี้นะ วิ่งเข้าไปในถ้ำนะ เจอแสงประหลาดกลายเป็นไดโนเสาร์ โอเค อ๋อ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราเป็นสัตว์กินพืชนะฮะ แต่เราสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์กินเนื้อได้นะ โอ้โห ครับ และในที่สุดเราก็กลายเป็นไดโนเสาร์ได้สักทีนะครับ โอ้โห และนี่นะครับ เกม Hyper Evolotion นะครับ เป็นเกมสนุกๆ เล่นง่ายๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราคงต้องจบภารกิจกันเพียงเท่านี้ สำหรับผู้รู้นะครับ ใครรู้ว่าสัตว์ตัวไหนมีชื่อว่าอะไรไดโนเสาร์พันธุ์ไหน ฝากคอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเราจะกลับมาใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันอีกทีนะครับ ผมสวัสดีครับ